ปาราชิกสิกขาบทที่สอง อทินนาทานสิกขาบท ว่าด้วยการขโมย โยปนะภิกขุคามาวา อรัญญาวา อทินนัง เถยสังขาตังอธิเยยะ ยะถารูเปอทินนาทาเน ราชาโนโจรังคเหตวา หเนยุงวา พันเทยุงวา ปัปพาเชยุงวา โจโรสิ พาโลสิ มุลโหสิ เทโนสีติ ตถารูปังภิกขุอทินนัง อาทิยมาโน อยัมปิปาราชิโกโหติ อสังวาโส ก็ภิกษุใด พึงถือเอาสิ่งของอันเจ้าของมิได้ให้ โดยส่วนแห่งความเป็นขโมย จากหมู่บ้าน หรือจากป่า พระราชาทั้งหลายจับโจร ในเพราะการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้เช่นไร พึงเบียดเบียน พึงจองจำ หรือพึงเนรเทศว่า คุณเป็นโจร เป็นคนพาล เป็นคนหลง เป็นขโมย ภิกษุถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้เช่นนั้น แม้ภิกษุนี้ต้องอาบัติปาราชิก หาสังวาสมิได้ ต้นบัญญัติคือ พระธานิยะ วัตถุ คือ อ้างเล่นเอาไม้ของหลวง ทั้งรู้ว่าเขาไม่อนุญาต อาบัติมีองค์ห้า คือ หนึ่ง เป็นของที่ผู้อื่นซึ่งมีชาติเป็นมนุษย์หวงแหน สอง รู้ว่าเป็นของที่ผู้อื่นหวงแหน สาม เป็นของมีราคาหนึ่งบาท หรือควรค่าหนึ่งบาทขึ้นไป หนึ่งบาทในที่นี้ไม่ใช่หนึ่งบาทไทย หนึ่งกหาปณะเท่ากับยี่สิบมาสก ห้ามาสก จึงเรียกว่าบาท คัมภีร์ฎีกาท่านแนะวิธีคิดคือ ข้าวเปลือกสี่สิบเมล็ด หนักเท่าไร ให้เอาทองคำหนักเท่านั้น ไปตีราคา สี่ มีจิตคิดจะลัก ห้า ลักมาได้ด้วยอาการลักอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาอาการลัก ยี่สิบห้า อย่าง อนาบัติมีสิบอย่าง คือ หนึ่ง เข้าใจว่าเป็นของตน สอง ถือเอาโดยวิสาสะ สาม ขอยืม สี่ ทรัพย์ที่เปรตหวงแหน ห้า ทรัพย์ที่สัตว์เดรัจฉานหวงแหน หก เข้าใจว่าเป็นของบังสุกุล เจ็ด วิกลจริต แปด มีจิตฟุ้งซ่าน เก้า กระสับกระส่ายเพราะเวทนา สิบ อาทิกัมมิกะ ภิกษุต้นบัญญัติ สมุฏฐาน อาบัติเกิดขึ้นได้ด้วยสมุฏฐานสาม คือ หนึ่ง กายกับจิต สอง วาจากับจิต สาม กายวาจากับจิต